หอดบุญเดือนหกยามฝนตกอกหักเพื่อนน้องได้ยืนสะอื้นถึงใจจืน
เสียงนี้คือเสียงประชาสัมพันธ์จากโรงเรียนกันทรารมค่ะ
เธอ บ่ยังว่าเอาให้ยัง
ขอบคุณคุณไทย โรงเรียนกันทรารมอำนวยการบริหารโดยท่านผู้อำนวยการธนกฤษเกตไพเลิศ ผู้อำนวยการโรงเรียนกันทรารม วันนี้นะคะร่วมเฉลิมฉลองแชมป์ฟุตบอล7 CHD แชมเปี้ยนครับไปด้วยกันกับเราร่วมสนับสนุนน้องๆนะคะบ่ายโมงที่หอประชุมค่ะ มาเด้อมาเด้อ ไปเป็นสปอน
ในโอกาสนี้ขอนำทุกท่าน เข้าสู่พิธีเฉลิมฉลอง
เมื่อมีหมอลำทำมีอยู่อำเภอเดอพี่เบิร์ดเอามาซอยโรงเรียน เรื่องนี้นะคะที่
เราชนะ โรงเรียนพันสุราษฎร์รังสรรค์ค่ะ
กศน.อำเภอกันทรารมและที่เราเห็นในขณะนี้นะคะกศน.อำเภอกันทรารมร่วมกับเทศบาลตำบลกันทรารม
กราบเรียนท่าน นพพงษ์พราดิสัย ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษท่านประธานในพิธีที่เคารพค่ะจังหวัดศรีสะเกษท่านประธานในพิธีได้ขึ้นกราบได้ขึ้นมอบโค้ชหญิงคนเดียวของประเทศไทยในขณะนี้ค่ะ ที่นำ
เทียนขาวค่ะ ซึ่งได้รับรางวัลผู้ฝึกสอนทีมยอดเยี่ยมด้วยค่ะ โค้ชจิราภาวิวาสุขุค่ะ ก็เป็นสตาฟโค้ชของเรา
ท่าน นายอำเภอกันทรารมย์ ท่านผู้อำนวยการสำนักงาน เขตพื้นที่มัธยมศึกษา
2 1
ท่านผู้บริหารสถานศึกษา ตลอดจนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ วันนี้
ของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดศรีสะเกษนะครับในการรวมพลังเพื่อเชียร์ทีมผู้แทนจาก